อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะคาบนี้เป็นคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับแสงและการมองเห็นนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ นั่นก็เรื่องของแสงและการมองเห็นเชื่อมต่อกับวิดีโอที่คุณครูส่งไปเมื่อวานนะคะหวังว่านักเรียนยังคงเข้าใจนะคะอ้าวมีคนต้องการเข้าประชุมอีก เดี๋ยวมีมีเพื่อนเข้ามา เออมีเพื่อนเข้ามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคนนะคะสิบเอ็ดคนแล้วนะคะโอเคเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของแสงและการมองเห็น แสงและการมองเห็นนะคะอ่ะทีนี้มาดูว่านักเรียนนะคะเราได้รับแสงมาจากไหนคะ ส่วนใหญ่เรารับแสงมาจากไหน
ดวงอาทิตย์ครับ
ดวงอาทิตย์
ถูกต้องค่ะส่วนใหญ่เราก็รับแสงมาจากดวงอาทิตย์เพราะว่าดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่
ในโลกนะคะจำเอาไว้ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือดวงอาทิตย์นะคะอ่ะถ้าไม่มีดวงอาทิตย์เราอยู่ได้ไหมคะ
ที่สุด
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ก็อยู่ไม่ได้เช่นกันนะคะฉะนั้นนะคะ
ไม่ได้ครับ
ก็คือดวงอาทิตย์นี่แหละค่ะก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ที่สุดในโลกทีนี้วันนี้เราจะมารู้จักแสงจากดวงอาทิตย์เป็นอย่างไรค่ะอ่ามาดูนะคะมาดูว่าการเดินทางของแสงแสงเป็นอะไร แสงที่เรามองเห็นในชีวิตประจำวันในปัจจุบันนี้มันก็คือพลังงานรูปหนึ่ง มันเป็นพลังงานที่แบบมันมีแรงอยู่ภายในตัวของมันแต่เราไม่สามารถมองเห็นถูกไหมคะแต่แสงเป็นพลังงานค่ะทีนี้แสงมันจะเดินทางเป็นอย่างไรบ้างนะคะถ้าเราดูจากดวงอาทิตย์นะคะที่มันส่องเข้ามาแสงจะเดินทางเป็นเส้นอะไรคะลูกเป็นเส้น
ตรง
อ่าถูกต้องค่ะแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะชี้แล้วก็เกิดขึ้นได้เป็นไงคะกี่ทิศทางเนี่ยเขาแสงเกิดมากี่ทิศทาง
ทุกทิศทางครับ
ทุกทิศทางถูกต้องค่ะแสงก็จะเกิดมาทุกทิศทางเกิดขึ้นได้ทุกทิศทางแล้วก็เกิดขึ้นเป็นเส้นตรงนั่นเองนะคะมันก็จะเดินทางนะคะเป็นเส้นตรงนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของแสงนะคะต่อไป การเดินทางของแสงนะคะนักเรียนจะรู้ไหมว่าเนี่ยแสงมันเดินทางแสงมันอยู่ตรงไหนคะมันอยู่นอกโลกมันไกลจากโลกมากใช่ไหมคะมันอยู่ในอวกาศในระบบสุริยะฉะนั้นกว่าที่แสงมันจะเดินทางมาทะลุผ่านเข้ามาชั้นบรรยากาศอะไรกว่าจะถึง โลกนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ แสงเนี่ยเป็นวัตถุที่เดินทางเร็วที่สุดในโลกและไม่มีวัตถุไหนนะคะที่จะวิ่งเร็วกว่าแสงอีกแล้วนะคะ เพราะว่าแสงมันจะเดินทางด้วยความเร็ว สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีเลยทีเดียวนะคะ ขณะที่นักเรียนขึ้นรถนะคะ สมมุตินักเรียนขึ้นรถจะไปหาดใหญ่ นักเรียนคิดว่าตอนที่ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็ตามที่นักเรียนขึ้นรถนะคะ เขาขับรถตอนที่แบบ ถนนที่โล่งเนี่ยเขาจะขับรถด้วยความเร็วเร็วหรือว่าช้าคะ จะขับรถเร็วหรือช้า นักเรียนคิดว่าเร็วหรือว่าช้า
เร็วครับ
เร็วใช่ไหมคะ เออ เร็วแล้วนะคะ แต่แสงเดินทางเร็วกว่านั้นค่ะ แสงก็คือเดินทางด้วยความเร็ว สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีเร็วมากนะคะ เวลาเราเปิดไฟฉายปุ๊บ เวลาเราเปิดเห็นไหมคะ เวลาเราส่องไฟฉายที่ผนังพอเราเปิดปุ๊บนะคะ เราก็เอาเอา ความเร็วของแสงนะคะ เดินทางด้วยความเร็ว สามแสน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อวินาที วินาทีก็คือ ครั้งที่แบบนาฬิกาเดินแค่วิเดียวนะคะ ก็ไปเร็วแล้วนะคะ ทีนี้มาดูระยะทางบ้าง ระยะทางนะคะจาก ระยะทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกนะคะ อย่าไกลแค่ไหนดูไกลระยะทางนะคะ ระหว่างโรงเรียนนะคะ กับบ้านนักเรียนก็ถ้าใครที่อยู่บาเจาะก็อาจจะห่างด้วยระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะอ่าใครที่อยู่ไกลๆหน่อยตากใบ สี่สิบ กิโลเมตร แต่รู้ไหมว่านี่ดวงอาทิตย์จากดวงอาทิตย์เลยมาถึงโลกนี่ระยะทางมันเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ไกลไหม
ไกล
ไกลไหม
ไกลมากเลยค่ะ
ใช่ไกลมากเลยนะคะ ก็คือจากดวงอาทิตย์เนี่ยห่างจากโลกเนี่ยไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรเลยทีเดียว ข้อสอบข้อที่สี่ มาแล้วเห็นไหมนะคะ ถ้าใครมาเรียนวันนี้นะคะแน่นอนนักเรียนทำข้อสอบได้นะคะอ่ะไกลมากนะคะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กิโลเมตร ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเราเดินทางจากนราธิวาสไปประมาณแค่พัทลุงสตูลเองนะคะ แต่นะคะ แต่เนี่ยหนึ่งร้อยมีคำว่าล้านกิโลเมตร ถือว่าไกลมากๆ แล้วก็มากๆเลยนะคะอืม อ่ะทีนี้ระยะเวลาบ้างนะคะ ระยะเวลาบ้างนะคะ เมื่อกี้เขาพูดถึงความเร็วของแสงแล้วนะคะ แล้วก็ระยะทางมาพูดถึงระยะเวลาว่าแสงมันเดินทางแสงมันวิ่งวิ่งมานะคะ แสงมันวิ่งมาจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกใช้เวลากี่นาที
แปดนาทีค่ะ
แปดนาท
อ๋
ี
นาทีครับ
อแปดนาทีนะคะ นักเรียนคะมาถึงโรงเรียนใช้เวลากี่นาทีปกติ อ่านาบินใช้เวลากี่นาทีคะจากโรงเรียนมาถึงจากที่บ้านมาถึงโรงเรียน ฮะ
ห้านาทีค่ะห้านาทีค่ะ
อ๋อบางคนห้านาทีมีคนเข้ามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
หนึ่งล้านนาทีค่ะ
หนึ่งล้านนาทีโอ้ยนะคะก็คือใช้ระยะเวลา แต่แสงเห็นไหมเร็วมากเลยนะคะแค่เธอตื่นนอนนะคะเธอเธอตื่นนอนไปอาบน้ำเนี่ยแสงก็เดินทางมาแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรนะคะเออนะคะแต่ปรากฏว่าเนี่ย แสงจากนู่นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรเลยนะแสงวิ่งมาเนี่ยใช้เวลาถึงโลกแปดนาทีก็ถึงโลกเราให้เรามองเห็นแสงจากดวงอาทิตย์แล้วนะคะ ต่อไป นี่มาดูว่าเกี่ยวกับแสงบ้างว่าแสงปกติที่เรามองเห็นเป็นแสงสี สีอะไรคะแสง สีขาวใช่ไหมคะแสงสีขาวนั้นความจริงแล้วมันไม่ใช่สีขาวนะมันเกิดจากการรวมตัวของสเปกตรัมทั้งสเปกตรัมมันก็จะมีทั้งเจ็ดสีนะคะซึ่งพอเราเอาเนี่ยมาส่องมาที่นักเรียนเห็นรูปสามเหลี่ยมนี้ไหมคะสามเหลี่ยมนี้เป็นแท่งปริซึมนะก็คือทำหน้าที่กระจายแสงทีนี้แสงที่มันเป็นลำแสงสีขาวเนี่ยส่องมานะคะก็จะเกิดการกระจายออกมาปรากฏว่าแสงที่มันจริงๆที่มันมีอยู่เนี่ยมีถึงเจ็ดสีด้วยกันนะคะมีสีอะไรบ้างนะคะสีม่วง
ม่วง
สีคราม น้ำเงิน เขียว
เขียว
เหลืองส้มแล้วก็แดงนะคะส้มแล้วก็แดงนะคะอันนี้เศษสีนี้เราจะเรียกมันว่าสเปกตรัมของแสงนั่นเองนะคะสเปกตรัมของแสงนะคะ เห็นไหมคะมีเจ็ดสีเห็นที่เรารู้จักกันในนามอะไรคะที่เราเห็นน่ะถ้าเราเห็นชัดๆก็คืออะไรคะ
ใส่รุ้ง
อ่าสายรุ้งใช่ไหมคะสายรุ้งใช่ค่ะสายรุ้งเกิดจากอะไรสายรุ้งก็เกิดจากแสงที่เขาอ่ะส่องผ่านเลยสายรุ้งอ่ะมันจะเกิดตรงตอนไหนคะก็จะเกิดหลังฝนตกใช่ไหมคะพอหลังฝนตกแล้วนะคะเราก็จะเห็นตอนไหนที่มันมีแดดส่องมาวันนั้นเราก็จะเห็นรุ้งเพราะอะไรคะเพราะว่านี่มีหยดน้ำนะคะมีหยดน้ำในอากาศเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนแท่งปริซึมเลยนะคะพอมีหยดน้ำเนี่ยพอแสงมันส่องผ่านหยดน้ำปุ๊บหยดน้ำมันจะก็จะเกิดการกระจายแสงนะคะขอกะขออนุญาตเรียนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกะเรียนก่อนนะกะไปเล่นโอเคค่ะไปก่อน อ่านะคะทีนี้นะคะ แสงเนี่ยพอเห็นเป็นรุ้งปั๊บเราจะเห็นเลยเนี่ยคือแสงแล้วไอ้รุ้งตัวนี้นะคะมันก็คือแสงนั่นเองค่ะก็คือเป็นสเปกตรัมนะคะรุ้งเนี่ยเกิดจากการกระจายของแสงนั่นเองค่ะอ่ารู้จักใช่ไหมคะรุ้งรุ้งกินน้ำรู้จักกันใช่ไหม
รู้จักครับ
อ่าสวยไหมคะรุ้งสวยไหม
สวยค่ะ
สวย
อ่ารุ้งสวยนะคะมาดูว่าแหล่งกำเนิดแสงบ้างนะคะฉะนั้นวันนี้แหล่งกำเนิดแสงก็จะแบ่งเป็นกี่ชนิดคะมีสองชนิดค่ะก็คือแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็ที่มนุษย์สร้างขึ้น
ขึ้น
อ่าแสงที่กำเนิดจากธรรมชาติเรารู้จักแล้วเมื่อกี้คือมาจากไหนคะแสงจากมาจากธรรมชาติ
มาจากฟ้า
ดวงอาทิตย์
อ่าทีนี้มีอะไรบ้างแสงที่มันแหล่งกำเนิดแสงมาจากธรรมชาติไม่ใช่แค่มีดวงอาทิตย์อย่างเดียว นอกจากนี้นะคะมันก็ยังมีอะไรบ้างมาจากไหนบ้างนี่
ดวงดา
ดวงดา
ว
วนะนะคะดวงดาวท้องท้องฟ้านะคะในตอนกลางคืนใช่ค่ะในตอนกลางคืนแต่ไม่ใช่ดวงจันทร์นะดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะดวงจันทร์เขาได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะดวงจันทร์ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะดวงจันทร์ไม่มีแสงนะคะที่มันสว่างเพราะสว่างได้เพราะดวงอาทิตย์นะคะฉะนั้นดวงดาวเนี่ยมันเกิดแสงสว่างในตัวเองนักเรียนเชื่อไหมว่าดาวที่เธอเห็นเป็นล้านๆดวงบนท้องฟ้าเนี่ย ความจริงมันอะใหญ่กว่าดวงอาทิตย์อีก ความจริงมันใหญ่กว่าดวงอาทิตย์อีกเพียงแต่ว่ามันอยู่ไกลมากนะคะไกลมากๆเลยนะคะฉะนั้นมันก็เลยพอมาโลกเรามองเห็นมันก็เลยเห็นเป็นดวงดาวกระจายเต็มท้องฟ้าเลยนะคะนอกจากนี้แสงที่มันกำเนิดทางธรรมชาติอีกก็มีฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
เออฟ้าผ่าก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินะคะฟ้าแลบแลบมาเนี่ยเนี่ยช่วงฝนตกเนี่ยจะเห็นเลยนะคะน่ากลัวนะคะน่ากลัวนะคะแล้วก็มีมาจากธรรมชาติก็คือมีจากสัตว์บ้างค่ะคืออะไรคะสัตว์
ห้อย
หิ่งห้อยเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
หิ่งห้อยค่ะ
เออหิ่งห้อยนะคะหิ่งห้อยพวกนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาตินั่นเองต่อไปนอกจากนอกจากหิ่งห้อยฟ้าผ่าดวงดาวแล้วนักเรียนคิดว่ามันมาจากไหนอีกได้อีกบ้าง
มันมาจากป่าค่ะ
อืม อ่ามาจากแสงที่มันมาจากหิ่งห้อยมีสัตว์อื่นๆที่มีแสงอีกไหมนอกจากหิ่งห้อย
เชื่อไม่มี
ไม่มีหรอ มันก็มีแมลงบางชนิดที่มันเป็นเรืองแสงใช่ไหมคะเรืองแสงมันไม่ได้มีแบบแสงแต่ว่ามันอยู่ในที่มืดแล้วมันก็เรืองแสงก็มีเหมือนกันนะคะอ่าทีนี้มาดูจากแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นบ้างนะคะอ๋อย้อนไปทำไม
ใส่ของ ใส่ของแล้ว ต้องใส่ของ
ไปข้างหน้าแหล่งที่กำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างเช่น
ไปแกะขนม เอาออกก่อน
ไฟ
โคมไฟ นะคะมีตะเกียงมีเทียงไม่ใช่ค่ะอันนี้เขียนผิดมาโอ้ยังไม่ได้แก้ไขเลยอ่ะอันนี้เขียนผิดมานะคะแต่ดูรูปค่ะดูจากรูปนะคะก็คือ นี่มันมีตะเกียงใช่ไหมคะเรารู้จักไหมตะเกียงอันนี้ก็เป็นโคมไฟ นะคะ แล้วก็เทียน นอกจากนี้มีอะไรบ้างที่มันนอกเหนือจากรูปนี้มีแสงจากไหนบ้าง
หลอดไฟครับ
หลอดไฟอะไรอีกที่มนุษย์สร้างขึ้นที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรอีก
โทรทัศน์
มีหลอดไฟอีกมีโทรทัศน์
เทียน
เทียน
โทรศัพท์
โทรศัพท์เพื่อนว่าโทรศัพท์ ไฟฉายใช่ไหมคะไฟฉายก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงเหมือนกันเพราะว่าเราใช้แสงใช่ไหมอ่าแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกที่มาจากที่มนุษย์สร้างขึ้น
พัดลม
พัด เอาแสงสิเอาแสงไม่ใช่พัดลมพัดลมเป็นเรื่องอื่นแล้วลูกอันนี้เราพูดถึงแสงที่แบบเราเห็นว่ามันสว่างนะคะสว่างนั่นก็คืออะไรคะกองไฟเวลาเราไปกองไฟก็มีใช่ไหมคะกองไฟแบบเวลาเขา ทำอาหารอะไรเนี่ย
ลองไฟไปปิกนิก
เออมีไฟขึ้นมานะคะเตาแก๊สอะไรนะคะเวลาเราเปิดแก๊สมันก็มีไฟขึ้นมาก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ
ไป
อ่ะ
ไหม
อันนี้เป็น สุดท้ายละ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ค่ะ ดูว่าประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะ ใช่ นะคะและการที่เราอ่อย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งย้อนไปใหม่นะคะการที่เราจะมองเห็นวัตถุได้นะคะก็คือแสงตรงนี้มันไปไหนคะมันก็จะไปกระทบที่ วัตถุแล้วก็สะท้อนเข้ามาที่ตาของเราฉะนั้นการที่ทำให้เรามองเห็นได้ก็คือมาจากที่แสงไม่ไปกระทบที่ไหนคะ กระทบที่
ตา
แสงแสงมาก่อนแสงไปกระทบที่วัตถุก่อนแล้วก็ค่อยสะท้อนมาที่ตา อ่านะ แสงไปกระทบวัตถุแล้วก็สะท้อนมาที่ตานะคะฉะนั้นก็คือเป็นการอะไรคะการมองเห็นนะคะมันเป็นการมองเห็นนะคะเพราะว่ามีแสงเข้าไปทีนี้มาดูประโยชน์สุดท้ายค่ะพอดีกับสามนาทีสุดท้ายแล้วนะคะกับการเรียนของเราประโยชน์ของดวงอาทิตย์หนึ่งเลยหลักๆก็คือทำให้เรา มองเห็น
มองเห็นสิ่งต่าง
มองเห็นสิ่งต่างๆอ่ามองเห็นสิ่งต่างๆแน่นอนชัดเจนอันนี้นะคะอันที่สองไหนชาชาลองอ่านสิอันที่สอง
ทำให้มีความ
ทำให้ความ
มอง
ความ
อบอุ่นรักษาสมดุลของ
อบ
อบอุ่น
อุณหภูมิ
อ่าอบอุ่นรักษา
รักษาสุข
สมดุล
สมดุลของ
ของ อุณ อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
อ่าของอุณหภูมินะคะมีคนเข้ามาอีกนะคะอ่าสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้เราเรื่องอยู่นู่นสุดท้ายแล้วก็คือทำให้เกิดความสมดุลของอุณหภูมินะคะให้ความอบอุ่นเห็นไหมคะถ้าเราไปยืนกลางแดดนะคะกลางแดดทั้งวันเราจะรู้สึกยังไงคะร้อนใช่ไหมคะนั่นแหละเพราะว่าแสงนะคะให้ความอบอุ่นอบถ้าอบอุ่นเกินมันก็กลายเป็นร้อนนะคะช่วยในการสร้างอาหารของพืชนะคะช่วยในการสร้างอาหารของพืชก็คือเนี่ยพืชก็ใช้ในการกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้เกิดรุ้งกินน้ำหลักๆเมื่อกี้เลยทำให้เกิดรุ้งกินน้ำใช่ไหมคะช่วยถนอมอาหารยังไงคะถนอมอาหารก็คือทำให้อาหารมันสุกแล้วก็อาหารมันอยู่นานมากขึ้นนะคะ ช่วยในระบบหมุนเวียนของน้ำก็คือช่วยทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนกันใน ชั้นถัดไปนะคะ เรื่องของ การหมุนเวียนของน้ำนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ ช่วยให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เห็นไหมคะ ไฟฟ้าที่เราใช้ในปัจจุบันส่วนหนึ่งก็มาจากเซลล์สุริยะนะคะ มาจากดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดฤดูกาลเห็นไหมตอนนี้เกิดฤดูฝนแล้ว เพราะว่าโลกไม่ไปหมุนรอบดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ แล้วก็โลกก็หมุนรอบตัวเองทำให้การให้แสงของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดกลางวันแล้วก็กลางคืน อันนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะของดวงอาทิตย์นะคะ แสงนะคะก็ทำให้เห็นไหมคะมีประโยชน์ไหมคะแสงมีประโยชน์ไหมต่อต่อต่อมนุษย์
มีค่ะ
มีถ้าไม่มีแสงจำไว้เลยนักเรียนถ้าไม่มีแสงโลกนี้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ สิ่งมีชีวิตบนโลกตายหมด ถ้าไม่มีแสงสิ่งมีชีวิตบนโลกตายหมดค่ะ อืมตายหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแสงสำคัญมากนะคะ ฉะนั้นดูประโยชน์ของมันนะคะ เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะ ใครมีอะไรจะถามคุณครูไหมคะ วันนี้เรียนเสร็จแล้ว
มีการบ้านไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีการบ้านเลยค่ะ วันนี้ใครที่เข้ามาเรียนก็คือได้ความรู้ไป แต่ว่านักเรียนต้องจำเอาไว้ให้ดี เพราะว่าคุณครูจะเอาไว้สอบ ฉะนั้นงานในเรื่องของการเขียนพวกนี้จะไม่มีแน่นอนนะคะ จะไม่มีนะ ค่ะวันนี้เราก็ได้เรียนในเรื่องเกี่ยวกับแสงและการมองเห็นแล้วนะคะครับหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ อย่าลืมติดตามกันตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์